สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวตัวละครโคลาโบธาตุไม้ตัวที่ 4 ชื่อของเขาก็คือนากาโนะโยสึบะ มาดูกันว่าตัวละครใหม่จะโหดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม LINE IDLE Rangers นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครโคลาโบตัวที่4นะครับธาตุไม้อย่างโยสึบะ มาดูกันว่าตัวละครเนี่ยทำอะไรได้ แล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเราเมื่อสมาชิกเพียงเดียว20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครกดภาคคอนเทนต์ฟรีไฟโรบอกวอลคันใหม่แล้วเกมมืออีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับและนี่ก็คือตัวละครโคโลโบตัวที่4นะครับโยสึบะนะก่อนที่เราจะ test เนี่ยเราก็ต้องมาดูความสามารถก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมใส่ตัวไก่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกดมาที่โยสึบะนี่เป็นไงโยสึบะนะก็คือจะสร้างความเสียหาย 250% นะครับกับศัตรูด้านหน้าแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 20% ของพลังชีวิตเนี่ยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 50% เป็นเวลา 7 วิเนี่ย skill ที่2เนี่ย จะสร้างความเสียหาย 250% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตี 20% เป็นเวลา 7 วินะครับแล้วก็จะเพิ่มเจาะพลังป้องกันนะครับ 50% เป็นเวลา 7 วินะครับแล้วก็ passive นะครับก็คือทุกครั้งที่ตัวเองเนี่ยถูกโจมตีนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง 50% เป็นเวลา 7 วินะครับเพิ่มได้สูงสุดถึง 300% นะคือยิ่งโดนตียิ่งตีแรงยิ่งโดนตียิ่งตีแรงนะครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ test แบบทีมไกลๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่พวก combo นะครับมา ปึ๊บเดี๋ยวผมจะไปหัวแบบด่านสักด่านพันเลยด่านพันเลยป่ะ1,020มาดูว่ามันจะโหดขนาดไหนปึ๊บบุกบุกนี่ไงบุกบักบุกบักไปปุ๊บปุ๊บนี่เห็นว่ามันจะปล่อยเหมือนแบบอะไรแบบเหมือนควันเขียวๆนะเห็นนะแล้วก็จะมีเนี่ยใบ cover ขึ้นมานะปุ๊บปักไปฟุบปับปุ๊บปับปุ๊บปับเฮ้ยถือว่าโหดอยู่นะถือว่าโหดอยู่นะปุ๊บฟับปุ๊บฟับเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอาไม่ตายด้วยไง ไม่ตายด้วยขนาดมาตัวเดียวนะนี่ด่าน1,020มันเนี่ยตึงจัดเลยนะดูบุกปักบุกปักโอ้โหชนะบอสอย่างง่ายครับชนะบอสอย่างง่ายดายจัดอ่ะ ฟูฟ้าฟูฟ้าอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกสักด่านหนึ่งนะปุกนี่งาปล่อย skill เข้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็มี Black Clover ขึ้นมาฟูฟ้าฟูฟ้ามันงาไม่ตายครับตึงจัดตึงจัดบุกบักบุกบักบุกบักเดี๋ยวจบบอสด่านนี้ผมจะใส่ทีมแบบ combo ธาตุไม้ครับไปลุยเลยเอาวะแบบโหดๆเลยแบบ ไปสักด่าน1,600 1,700อ่ะ ไปครับโอ้โหบอสตายง่ายเกินบอสตายง่ายเกินอย่างงี้มันต้องใส่แบบทีมธาตุไม้แล้วอะ ผมจะไปแบบทีมธาตุไม้นะทุกคนผมจะไปด้วยเจสสิก้านะเป็นตัว buff โล่นะครับแล้วก็ไปแบบนี้เลยเลต้านะครับเลต้าก็สร้างโล่ให้เพื่อนได้นะครับเจสสิก้าก็สร้างโล่ให้เพื่อนได้นะครับในส่วนของเลต้าเนี่ยควบคุมฝั่งตรงข้ามมาเป็นพวกเราได้อีกนะครับแล้วก็มีโยซึบะอยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะไปแบบนี้เลยนะสามตัวละครนี้นะทุกคนฟึบแล้วก็กดมาฟึบเดี๋ยวผมจะไปแบบด่านโหดๆเลยเอาแบบ ยี่สักด่านไหนดิ1,800เลย1,820เลยมาเอาแบบตึงอ่ะปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหไหวปะไหวปะเป็นไงโอ้โหมีโล่ครับมีโล่ครับยังไม่เข้าเลือดครับมีโล่มีโล่เป็นไงมีโล่ครับมีโล่ฟึบปั๊บปุ๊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 บนี่เป็นไงเจสสิก้าฉีดเข้าไปนะติด stun นะปุกปักปุกปักเข้าไปนะบักนี่ไง buff โล่อีกโอ้โหโล่ยังไม่หายเลย buff โล่ใหม่เข้ามาอีกรอบนึงเป็นไงตึงจ้าฟึบไปต่อนะครับปุกปักปุกปักฉีด stun แล้วก็ควบคุมฝั่งตรงข้ามมาตีกันเองนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วเบาใบ cover ของเราก็ยังอยู่นี่ยังไม่ตายนะ นี่เรายังไม่ตายนะดูดิฟื้นไปไงแล้วก็มี buff โล่นะครับจากเจสสิก้านะปุกปักปุกปักปุกปักเข้าไปต่อนะคือ buff โล่ทั้งสองตัวนะทั้งเลต้าแล้วก็เจสสิก้าของผมเนี่ยครับแล้วก็ฟุบนี่เมื่อโยซึบะยิ่งถูกโจมตีนะครับก็จะยิ่งเพิ่มพลังโจมตีนะคือโกงจัดนะในส่วนของตัวละครธาตุไม้นะฟุบไปครับปุกปักปุกปักปุกปักนะอันนี้คือยังไม่ตายสักตัวนะเดี๋ยวคอยดูนะแต่ว่าตอนนี้เลือดของเลต้าของผมเริ่มแหว่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเจสสิก้าของเราได้ทำการ buff โล่เข้ามานะครับ buff โล่เข้ามาก่อนนี่นะแล้วก็ควบคุมฝั่งตรงข้ามนะแล้วหัวเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไหวกับบอสหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฟึบมา ฟึบนี่มาถึงครับเสกโล่ก่อนจังหวะนี้ต้องเสกโล่ฟึบแล้วก็ฉีดไปนะครับฉีด stun ไปหนึ่งทีนะฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับเข้ามาโอเคมาฟึบแต่ว่ายศบะผมก็ยังไม่ตายนะคือตอนนี้ยังไม่มีตัวละครไหนที่ตายนะ ขนาดด่าน1,820มันเนี่ยนี่มันธรรมดานะฟึบแล้วก็ buff โล่ไปหนึ่งทีจากเจสสิก้านะครับฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับโอเคเดี๋ยวมาดูบอสนะถ้าบอสมันธาตุไฟนี่งานเข้านะ โอเคบอสมันธาตุน้ำนะมาดูว่าจะยื้อกับบอสไหวหรือเปล่านะครับฟุบฟับฟุบฟับไปไปครับไปครับปุกปัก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 อย่าเพิ่งตายก็พอนะคอย buff โล่ไปนานๆนะครับฟุบฟับฟุบฟับโอเคโอเคไปต่อไปต่ออุ้ยตอนนี้เลต้าตายนะแต่ว่า buff โล่ก่อนนะครับ buff โล่ก่อนตายนะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ไหวกับบอสนะยื้อมาไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยนะ <laughs> มันโหดเกินนะครับในส่วนของบอสนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าโยซึบะของผมเนี่ยมันแค่เลเวล100ด้วยนะครับถ้าเลเวล120 140 160 180อาจจะผ่านได้ก็ได้นะตอนนี้เขาเพิ่มนะครับเพิ่มประตูมิติธาตุน้ำมาแล้วนะเผื่อใครนะครับที่ยังไม่ได้เล่นก็สามารถมาทำการเล่นได้นะแล้วก็มีกิจกรรมนะภารกิจพิเศษนะครับให้เราทำการเคลียร์ภารกิจนะครับเราก็จะได้รับของนะไปเปิดตู้กาชาเองนะครับก็จะมีพวก ruby มีกุญแจที่ลงประตูมิติด้วยนะแล้วก็จะ
เอาไปเปิดตัวละครใหม่ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตทำการรับของออนฟื้บโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าใครที่อยากได้โยสึบะก็สามารถมาเปิดได้นะครับตอนนี้เขาก็อยู่ในตู้นะ แล้วก็ เดี๋ยว EP ถัดไปนะครับผมก็จะเปิดธาตุไฟให้ออกนะเปิดธาตุไฟให้ออกก็จะมาทำการรีวิวอีกรอบหนึ่งนะสำหรับตัวละครตัวสุดท้ายตัวที่5นะตัวนี้ยังไม่ได้ทำการรีวิวนะครับตัวละครอย่างอิซุกินะครับก็เป็นตัวละครธาตุไฟนะเดี๋ยวค่อยมาจัด combo ธาตุไฟแล้วก็เอามา test นะแต่ว่า EP นี้มาทำการ test โยซึบะก่อนนะใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถมาเปิดได้ในตู้กาชานะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นประตูมิติธาตุน้ำแล้วก็กับภารกิจใหม่ด้วยนะเผื่อใครแบบว่าไม่มี ruby มาเปิดนะครับแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ไหวกับบอสด่าน 1820 นะแต่กับมอนเนี่ยมันไหวอยู่แล้วนะครับเห็นไหมกับมอนนี่คือยืนชิวเลยนะขนาดโยซึบะผมเวล100นี่ครับก็มีทั้งเลต้าก็เจสสิก้านะมาคอย buff โล่แล้วก็ทำการนะครับ stun ฝั่งตรงข้ามได้นะครับแล้วก็ทำการนะครับควบคุมฝั่งตรงข้ามมาเป็นพวกตัวเองได้นะ เผื่อใครอยากเล่น combo ธาตุไม้ผมก็สามารถทำได้นะผมก็จัดแบบนี้นะก็เป็นเจสสิก้าเป็นเลต้าก็เป็นโยซึบะอันเองนะครับเอาไว้เคลียร์พวกบอสนะครับธาตุน้ำหรือว่าไปเคลียร์บอสธาตุไม้นะครับก็สามารถทำการ PVP ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า มันสร้างโล่ได้แล้วก็ควบคุมฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ก็สามารถเปิดได้ในตู้กาชาเลยนะผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวที่ 4 อย่างโยซึบะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดแค่ 60,000 เองนะครับส่วนใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม